สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับงานพิเศษค่ะ วันนี้มาตัดแต่งช่อองุ่นกันค่ะ องุ่นนี้จะเป็นองุ่นไซมัสคัตนะคะ รสชาติจะหวานฉ่ำค่ะ เนื้อเยลลี่ลูกใหญ่ๆโตๆเลย องุ่นสายพันธุ์นี้ราคาค่อนข้างแพงนะคะ ก็ได้สั่งซื้อให้คนทางบ้านกินนะคะ แม่ก็ชอบมากๆเลย แม่ถามว่าออกหรือยัง ปีนี้ออกหรือยังนะคะ แม่อยากกินอีก ตอนนี้ก็เป็นปลายเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะ ช่วงนี้องุ่นก็กำลังลูกเล็กๆอยู่เลย สวนนี้ถือว่าออกเร็วออกโตกว่าสวนอื่นๆ เพราะว่าเขาปลูกในเฮาส์แล้วก็มีผ้าห่มด้วยค่ะ ผ้าห่มนี้จะช่วยเก็บอุณหภูมิได้ดีมากๆเลย วิธีการตัดนะคะเพื่อนๆ ลูกเล็กๆที่มันโตไม่ทันเพื่อนกับที่มันทิ่มเข้าไปข้างในตรงก้านนะคะ ไม่สวย อันนี้เราตัดเศษมันนะคะ ปกติเขาจะเอาทิ้งเราก็เก็บไว้ค่ะ เอาไปกินจิ้มน้ำพริกเกลือ จิ้มแจ่วปลาร้าค่ะ อร่อยมาก เอาไปตำก็อร่อย ใส่ปูดอง เปรี้ยวสะใจค่ะ ทำไมต้องตัดองุ่นทิ้งนะคะ เพื่อที่ให้เขาลูกใหญ่สวย แล้วก็ไม่เบียดเสียดกันจนเกินไปค่ะ ตัดให้มันเป็นรูปพวงองุ่นค่ะ แล้วก็เว้นช่องว่างประมาณนี้นะ ในหนึ่งช่อกะว่าให้มีประมาณ 70 ลูกค่ะ เสร็จแล้วก็มาพักเบรกบ่าย 3กันจ้า กินนมกินผลไม้ เดี๋ยวเราจะพาไปชมสวนกันนะคะ องุ่นสวนนี้ปลูกเป็นปีที่ 2 แล้วค่ะ ให้ผลผลิตประมาณ 70% ถือว่าเยอะมากๆเลย ปลูกปีเดียวก็ออกลูกแล้วนะคะ แต่ว่าปีแรกเนี่ยจะออกลูกประมาณ 30% ปีที่ 3 ถึงจะให้ผลผลิตถึง 100% นะคะ ออกเต็มๆ ขนาดอันนี้แค่ปีที่ 2 ยังถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ดูสิ ดกเต็มต้นสวยมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปชมสวนกันต่อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ